สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสเอาสมเด็จ เขาเรียกว่าสมเด็จเกศบัวตูมนะครับของวัดระฆังมาเพื่อนๆได้ชม แป๊บสักครู่นะครับอุ้ยหมดเยอะ นี่ครับ มืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะครับนะ ก็ เรามาเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับเป็นวิทยาทาน สมเด็จ เขาเรียกว่าสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูม สมเด็จเกศบัวตูมจะเล็กนะครับจะเล็กนะครับองค์จะไม่ไม่ใหญ่เท่า พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับดูนะครับ สมเด็จองค์นี้ จะมีรอยปรินะครับรอยปริ นี่ฮะ ฝั่งนี้ เอ่อ คนเก่าที่เขาใช้เขาถูนะครับขอบนี่มีมีรอยถูนี่ฮะ มีรอยถู เห็นไหมฮะเนี่ย น่าจะถู ไปใส่น้ำกินนะครับเป็นรอยนะครับเป็นรอยถู ฝั่งนี้ จะไม่มีรอยถูนะครับ ฝั่งนี้ จะธรรมดาเห็นไหมครับรอยตัดเป็นธรรมชาติธรรมดา ลักษณะการสังเกตนะครับเขาจะมีดินนางกำแพงหรือดินซุ้มกอนะครับเนี่ย จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล จะไม่แดงแป๊ดนะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนรอยกระดานนะครับ เห็นไหมฮะ รอยกระดาน เนี่ย สังเกตดูนะครับว่า <coughs> ดินซุ้มกอเนี่ยเขาจะไม่แดงมากนะครับจะออกลักษณะ แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะ อืมด้านหลังจะเรียบๆก็จริงแต่ว่าเรียบแบบมีรอยเหมือนกดพิมพ์เหมือนใช้กระดานนะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะ เนื้อจะแกร่งมากครับเนื้อแกร่งมาก ด้านนี้จะมีรอย ถูไปเนาะถู ไปใส่ยากินอะไรสักอย่างแหละ เราก็ไม่รู้หรอกเพราะเป็นพระเก่าแก่ ได้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่า เป็นยุคไหนเนาะแต่รู้ว่าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมแน่นอนนะครับ แตกทั้งองค์เลยครับร้าวระแหงทั้งองค์เลย เนื้อปริหมดแล้ว ก็มีโอกาสเอาให้เพื่อนๆชมให้เพื่อนศึกษา สมเด็จเกศบัวตูมนะครับ เวลาเราดู พิมพ์จะสมมาตรนะครับ ซุ้มเนี่ย ซุ้มนี่จะสวยงามนะครับเนี่ย ซุ้มจะใหญ่มากสวยงาม โค้งมาอย่างสวยเลยล่ะนะครับ แล้วจะลึกมากข้างในในตรงช่องตรงนี้ลึกลึกนะครับเนี่ยแบบนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะลึกมากครับเนี่ยพื้นก็ลึกนะครับลึกมากเลยพื้นเนี่ยลึกจาก ฝั่งนี้จะตื้นนะครับ ขอบนี้จะจะสูงกว่าข้างในจะลึกมากนะครับลึก นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีชายจีวรตรงนี้มองเห็นชัดเจนแล้วครับเนี่ยเนี่ยชายจีวรตรงเนี้ย มีหูนิดหน่อย ซ้ายขวาเกศจะไม่ชนซุ้มนะครับดูนะครับเนี่ย เห็นไหมวิธีการสังเกตเกศจะไม่ชนซุ้มเกศจะอยู่แค่นี้แหละเขาจึงเรียกว่าสมเด็จเกศบัวตูม มองดูเผินๆก็นึกว่าพระใหม่นะแต่ไม่ใช่ใหม่นะครับ เป็นพระที่เก่ามากแกร่งปักเลยนะครับ เสียดายโดน ถูไปเนี่ย ถ้าคนเก่าเขาเขาเก็บมาเนี่ยถ้าเขาไม่ถูไปก็ก็จะสวยงามกว่านี้จะหนากว่านี้นะครับนะ ฝั่งนี้อาจจะ ฝั่งเอ่อฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเลยเลยซุ้มมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เหมือนแบบนี้ฮะเนี่ย เลยซุ้มมานิดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่เสียดายเขาถู ก็ ถ้าพูดถึงว่า เขาเอาไปปล่อยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ก็คงจะ ไม่มีราคาสูงเท่าไหร่แล้วเพราะว่าโดนถูอย่างนี้เนาะ มีรอยถูไปยังเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถูเหลี่ยมนี่ไปเนี่ยปริหมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับถูไปเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ เก่าไหมล่ะครับพระเนื้อจนแกร่งปักเลยนะครับแกร่งมาก เห็นไหมฮะ และวิธีการดูต่อมานะครับก็ดูว่า มีเส้นรองอาสนะนะครับ เขาเรียกว่าเส้นอาสนะคือรอยนั่งนะครับผ้าผ้าปูพรมผ้าปูนั่งนั่นแหละคิดง่ายเนี่ยเห็นไหม มองอย่างนี้จะเห็นนะครับเห็นอยู่ นี่ วิธีสังเกตนะครับนี่จะเห็นอยู่ เส้นนี้ก็เห็นนะครับนี่เห็นรางๆนะครับเห็นรางๆส่วนฐานล่างเออไม่ใช่ฐานเนี่ยเรียกว่า อะไรนะเรือเออฐานเรือหงส์เนี่ยจะคมนะครับจะคมมากบริเวณนี้คม คมนะครับ และจะฐานสิงห์เนี่ยจะมองเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยสองข้างเลยครับเห็นฐานสิงห์ชัดเจนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ฐานหมอน ก็ เป็นเหมือนสมเด็จวัดระฆังทั่วไปนะครับฝั่งนี้จะเฉียงตัดเฉียงเข้ามุม ฝั่งนี้จะไม่เฉียงนะครับเป็นมุมวัดระฆังทั่วไป เห็นไหมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูลักษณะก่อนดูอย่างนี้นะครับเห็นไหม เห็นชัดเจนไหมครับว่าฐานฝั่งนี้ ฐานหมอนฝั่งนี้จะตัดไปหามุมเป๊ะพอดีเลยครับ และฝั่งนี้จะไม่ตัดไปหามุมเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนกันเหมือนกับวัดระฆังนะครับเหมือนวัดระฆัง ยุคปลายเหมือนกัน วันนี้ได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันได้ศึกษาไปร่วมกันนะครับเนาะใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ มีคราบแคลไซต์ขึ้นตามองค์พระนะครับ แต่ว่าคราบแป้งโรยพิมพ์บางเบาอะไรเขาที่ว่าพูดนั่นแหละ แต่ว่าผมว่า น่าจะล่อนไปหมดแล้วพวกแป้งเก่าๆนะครับ แต่ที่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยผมตามซอกโครงซอกแขนขาวๆเนี่ยเหมือนหยวกกล้วยใหญ่อะไรใหญ่หยวกกล้วยเนี่ยแหละ ดูนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับน่าจะขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ใช่จะล้างออกง่ายๆนะถูออกง่ายๆนะครับ ติดหนึบเลยนะครับติดพอติดพอผุดจากข้างในออกมานะครับไม่ใช่จากข้างนอกไป ถ้าจากข้างนอกออกไปเนี่ย เราจะถูออกง่ายๆนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมเห็นไหมครับ นี่ ให้พี่น้องสังเกตดีๆนะครับจะมีดินสุมกอ นางกำแพงนะครับ อันนี้น่าจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับน่าจะแก่เพราะว่าขาวโบ๊ะเลยดูดิ ขาว เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเขาไม่ถูออกไปนี่ถูขอบๆนี่ออกไปผมว่าจะสวยงามเลยแหละผมว่า เขาถูไปใส่น้ำกินอะไรนี่นี่ถูจนแหว่งเลยนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลบเหลี่ยมเลยนะครับถูลบเหลี่ยมฝั่งนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ลบเหลี่ยมออกไปเนี่ย สมเด็จเก่าๆนะ ที่ผมเห็นเอ่อ อยู่ในเซียนพระที่ใหญ่ๆที่เขาได้มาเนี่ย ส่วนมากนะครับจะเห็นรอยถูนะ คือคนโบราณน่าจะถูไปทำยากินนะครับผมว่า องค์นี้ก็เช่นกันเนี่ยเขาก็ถูไปเนี่ยเห็นไหม จะถูอยู่ข้างเดียวอีกข้างนึงจะไม่ถูเนี่ยเห็นไหมครับ บางองค์อ่ะ ถูไปจนถึงซุ้มเลยนะครับชนซุ้มเลยถูเอาใส่น้ำ แก้อะไรสักอย่างแหละคนโบราณเนาะเราไม่ทราบหรอก ให้ลูกให้หลานเขากินนั่นแหละแก้พิษไข้พิษอะไรนี่แหละ เห็นไหมฮะ จะเป็นเม็ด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 นะครับองค์เนี้ย จะแตกเป็นลายๆเหมือนเครื่องลายครามสังคโลกนะครับแตกร้าวเป็นเม็ดเม็ด เนื้อจะพรุนๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหม จะแกร่งนะครับ จะแกร่งมากแล้วก็สวยด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็เอามาให้เพื่อนได้ชมกันสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับดูหลักๆคือซุ้มเนี่ยจะไม่ คือเกศของท่านจะไม่ชนซุ้มนะครับดูหลักๆเลยนะครับจะมีหูนิดๆฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างนั้นหน่อย นะครับวงแขนจะกว้างๆนะครับเนี่ย จะลึกๆกว้างๆ แขน เอ่อไหล่ซ้ายกับไหล่ขวานี่จะสูงเท่ากันนะครับเห็นไหมฮะสูงเท่ากัน เนื้อจะแกร่งๆหน่อย แล้วก็จะมีฐานลักษณะรองตรงนี้หนึ่งฐานแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับสองสองสองจุดนะครับที่มี เอ่อเอามาให้สังเกตให้พี่น้องได้ชมกันก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่ออาจจะพูดติดติดขัดขัดอะไรบ้างก็ช่างเถอะนะครับ เราไม่ได้เซียนพระใหญ่ เราเป็นคนศึกษาพระร่วมกันนะครับไม่ไม่ใช่เซียนพระ <laughs> มันก็เลยพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็ให้ภาพบรรยายนะครับให้รูปภาพให้พระองค์พระท่านบรรยายเอา พี่น้องก็ ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับ ถ้าพี่น้องมีลักษณะแบบนี้นะครับโอกาสใช่มีสูงมากนะครับเป็นพระแท้นะครับ พระปลอมเขาไม่ทำสวยงามแบบนี้หรอกครับ แล้วก็จะไม่ ไม่คมขนาดนี้นะครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเพียงแต่ว่าปริตรงนี้นิดเดียวเองนะครับแตกเห็นไหม ก็ผมบอกแล้วว่าพระเนี่ย ไม่ใช่ว่าข้างนอกนี่เกากึกกึกเกาเลยดำเมี่ยมเลยแต่ว่าพอรอยกระเทาะรอยแตกลงไปเนี่ยขาวโบ๊ะข้างในน่ะอันนั้นน่ะคือพระเก๊นะครับ คือแค่ทำให้เก่าแต่ข้างนอกอย่างเงี้ยข้างนอกเก่าแต่ข้างในเนี่ยขาวโบ๊ะอันนี้ไหมอันนี้ขนาด ข้างในก็ยังไม่ ก็ยังไม่ขาวโบ๊ะเลยเห็นไหมเนื้อข้างในกับข้างนอกก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า เขาบดละเอียดมวลสารบดละเอียดมาแล้วก็ผสมกันมา สมเด็จนะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมวลสารตั้งเยอะตั้งแยะผสมผสานลงไปไม่มีหรอกว่า กระเทาะลงไปจะเป็นขาวโบ๊ะเหมือนปูนพลาสเตอร์ปูนขาวนะไม่ใช่หรอกครับ ยังไงก็ต้อง ขุ่นๆบ้างแหละเพราะผสมเป็นร้อย กว่าอย่างอย่างเงี้ยพันกว่าอย่างเราก็ไม่รู้อ่ะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ วันนี้ก็ได้เอาสมเด็จวัดระฆังยุค อะไรไม่รู้เนี่ย เออวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมให้ชมก็แค่นี้แหละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับขอทุกท่านจงมีแต่ความสุข